ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็นไม่รู้ว่าจบกันมานานแล้วหรือยัง หรืออาจจะเพิ่งจบหรือว่า จบแบบไหนก็แล้วแต่แต่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower บางท่านอาจจะเพิ่งถล่มกันมาหมาดๆเลยนะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะทำให้เสียความรู้สึกเหลือเกิน พังทลายเหลือเกินก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านถ้าเกิดว่าจบกันไปนานแล้ว บางทีในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ก็เป็นไปได้เนาะเลยทำให้เราก็ยังคลอนๆอยู่นะคะยังไม่ได้แข็งแรงมากนะ แต่ทีเนี้ยไพ่แต่สำหรับเป็นไพ่ The Empress ไม่รู้ว่าคนที่กดชนวนระเบิดเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นชาวธาตุดินเลือกที่จะถล่มความสัมพันธ์ทิ้งไป เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคอำนาจอยู่ที่ฉัน ฉันจัดการไปเลยแล้วกัน บางทีอาจจะเกิดจากการที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความมั่นใจหรือความเป็นตัวคุณกลับมา ให้คุณได้แบบ กลับมามีคุณค่าในตัวเองไวๆก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นการที่เราให้เขาเป็นคนสำคัญที่สุดของเราสุดท้ายแล้วมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันเป็นอย่างวันเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณเองก็ยับเยินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มให้ The Tower หน่อย The Tower คืออะไรเอ่ย คือไพ่ The Tower เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการตกจากที่สูงอะ คุณอาจจะเคยคาดหวังคาดฝันอะไรหลายอย่างเอาไว้แบบระดับ10แล้วพอความจริงเปิดเผยขึ้นมาก็คือเละเป็นหน้ากองเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ควีนถือถ้วย สี่ถ้วย Hierophant The Moon โอเคหนึ่งนะหวานรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเคยไปจากคุณแล้วหรือเปล่า แล้วก็กลับมาใหม่ เป็นแผลมาด้วยนะ กลับมาในตอนที่เป็นแผลให้เราได้ดูแลรักษารับผิดชอบ อยากได้ไหมคงไม่ได้อยากได้เท่าไหร่แต่สุดท้ายเราก็ยอมนะคะ ก็โอเคมาก็มาเดี๋ยวฉันดูแลเอง สุดท้ายแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือสองก็คือว่าเข็ดตอนนี้เข็ดแล้วนะคะ ตอนนี้เข็ดเหลือเกินถึงจะเคยรักเขามากหรือว่าเคยรู้สึกกับเขามากๆ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าต้องเริ่มต้นกันใหม่หรือให้ไปต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องการไหม เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะ มั่นใจได้ยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เขาไพ่ขึ้น The Moon ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มหน่อย ว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้เดี๋ยวขอดูเขาก่อนเนาะ เก้าดาบดูเครียดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณ คิดเยอะด้วยค่ะ คิดเยอะคิดมากนะ คิดวนๆค่ะเกี่ยวกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ คือไพ่ควีนถือถ้วยในฝั่งของคุณ แล้วก็คิงถือถ้วยในฝั่งของเขา คือหวานรู้สึกว่าเขาเหมือนคนที่ เวลาที่มันมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นก็คือหรือความดราม่าอะไรเงี้ยอยากจะหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะแล้วเป็นคนที่อาจจะเป็นคน friendly อัธยาศัยดีหรือมีคนที่สามารถเข้าหาเขาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะมีคนเข้าออกตลอดเวลาก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วเขาก็เหมือนพร้อมที่จะคุยกับคนที่เข้ามาได้เรื่อยๆเหมือนกันเป็นการหาคู่ต่อสู้มาแทนคนที่ ทำให้มีดราม่านะคะแต่ถามว่าคนที่มีดราม่าเขาลืมได้ไหมก็ลืมไม่ได้นะคะก็ลืมไม่ได้เลยแต่แค่ ก็ไม่อยากมาจัดการปัญหาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูเขาก่อนว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณแล้วกันนะ The Star นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม Chariot Strength Hangman เขายังลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห เหมือนมีคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรนะจริงๆเหมือนมองว่าเขาอะรู้ทุกเรื่องเลยนะคะรู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ายังไม่ได้ลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกถึงความยากลำบากเหมือนกันบางท่านอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติศาสนาวัฒนธรรมอารมณ์อายุภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่างนะคะแต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีเหมือนยังมีแรงซึ่งกันและกันเขาในตอนนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่ก็ยังเฝ้าคอยสังเกตการคุณอยู่เนาะ อาจจะรับรู้เหมือนกันนะคะว่าในตอนนี้คุณก็น่าจะยับเยินเหมือนกันเป็นไพ่ The Star อาจจะมองว่าคุณกำลังซ่อมแซมเยียวยาตัวเองอยู่หรือเขาเองในตอนนี้ก็พอๆกันนะหวานรู้สึกนะ ทีนี้มีไพ่หนึ่งดาบกับไพ่สองถ้วยเข้ามา คือหวานรู้สึกว่าสิ่งที่ชัดเจนในใจของเขาอ่ะเขาก็ยังรู้สึกดึงดูดกับคุณนะคะชาวธาตุดิน ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วยังอยากจะคุยอีกจะคุยต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมันจะหนักมันจะอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ยังเป็น The Empress อยู่ดียังเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่สำคัญอยู่เนาะ แล้วปัญหาระหว่างคุณกับเขามันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแล้วตอนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหมเนาะ เจ็ดถ้วยยังฟุ้งอยู่เลยนะคะ10เหรียญ บางความสัมพันธ์อาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วทำให้เป็นความยากลำบากของความสัมพันธ์ Emperor 4เหรียญถามว่าอยากกลับมาไหมก็อยากแต่เป็นคนอีโก้แรงน่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันก็ครบถ้วนนะทำไมฉันจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มนะคะมันก็เลยเป็นในรูปแบบนี้ แล้วในตอนนี้เขาอยากให้คุณทำอะไรแล้วกันเนาะ 9ถ้วย 3ดาบ 4ดาบ จริงๆถ้าถามว่าอยากให้คุณทำอะไรไพ่ใต้สำรับขึ้น6เหรียญอยากให้คุณลงทุนค่ะอยากให้คุณลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งการลงทุนในที่นี้อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของเวลาหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะอาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนได้หมดเลยเนาะซึ่งมาเป็นไพ่9ถ้วยนะคะเป็นลักษณะของคนที่ลอยตัวดราม่าคืออยากอยู่นิ่งๆนะแล้วมีคนล้อมหน้าล้อมหลังนะคะคือแบบ ให้ฉันพยายามฉันก็จะไม่ทำนะฉันขออยู่นิ่งๆแล้วลอยตัวดราม่าดีกว่าเพราะว่า อาจจะรู้สึกเจ็บปวดเป็นไพ่3ดาบเนาะมีบาดแผลค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไพ่4ดาบอยากจะอยู่นิ่งๆมากกว่าด้วยก็เป็นไปได้ คือหวานรู้สึกว่าเขาว่าอยากให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันดีโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะแต่มันมองว่าฝั่งคุณเองก็น่าจะยับเหมือนกัน อยากให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขากลับมาดีขึ้นด้วยนะหวานดูท่าทางแล้วอยากให้คุณทำอะไรเหมือนอยากให้คุณทำอะไรก็ได้ให้ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขามันกลับมาเหมือนถูกเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าหลายท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่มันแบบฉันก็เบื่อเธอก็นายความสัมพันธ์มันไม่โรแมนติกเท่าที่ควรจะเป็นมันไม่เติมเต็มอะมาสักพักนึงแล้วหรือเปล่ามันเหมือน บางอย่างที่มันถูกดึงดึงดึงจนตึงเกินไปสุดท้ายแล้วมันก็ขาดนะคะมัน อาจจะขาดไปโดยที่คุณกับเขาไม่ได้เคลียร์กันให้ชัดเจนเลยด้วยซ้ำหรือบางทีมันหย่อนเกินไปซะจน มันก็ เหมือนแบบใช้การไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเอ่ย เขาอยากจะบอกเลยคุณบ้างถ้าเขาสามารถพูดกับคุณได้เนาะ9เหรียญคิดถึงนะคะคิดถึงมากเลยแล้วก็ยังคอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ7ไม้เท้า ยังอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วก็ยังอยากที่จะหันหน้าเข้าหาการพูดคุยกันนะคะแต่ทีนี้บางท่านถ้าเกิดว่าเกลียดกันมากเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาคือแบบเหม็นขี้หน้ากันเหลือเกิน อย่างน้อยขอให้ได้เป็นเพื่อนก็ยังดีนะถ้าแบบมันจะแบบกลับมาไม่ได้แล้วจริงๆนะคะขอให้ได้เป็นเพื่อนก็ยังดีเนาะ มีไพ่6ถ้วยที่บ่งบอกถึงการที่เขาก็ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะคะสิ่งที่เคยผ่านพ้นมาด้วยกัน ทีนี้มันมีไพ่ควีนถือดาบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาอาจจะเหมือนคนที่ดูเย็นชานะคะหรือว่าไม่ค่อยจะอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเท่าไหร่นะคะถ้าเขาเป็นแบบนั้น ไพ่ใบนี้ไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนข้างในนะมันพยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองอาจจะชอบพูดจาประชดประชันกระแทกแดกดันเดี๋ยวบอกเลิกเดี๋ยวบอกไล่หรือชอบลองใจแต่จริงๆแล้วยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะบางทีแค่อยากลองดูว่าถ้าพูดแบบนี้แล้วผลมันจะเป็นยังไงแต่ไม่รู้ว่าลองไปลองมาสุดท้ายแล้วพังหมดเลยหรือเปล่านะคะบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่ใครสักคนหนึ่งไวไปนิดนึงแล้วมันก็ไม่มีใครไม่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปก็เป็นไปได้เหมือนกันสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขาเองก็ยังอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะอยากจะไปต่อถ้าปรับความเข้าใจกันได้ก็ดีนะคะกับอดีตที่ผ่านมาที่มันดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันว่าเขาเองก็น่าจะยังอยากพูดคุยอยู่เนาะเห็นไหมยังอยากจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะยังอยากจะพยายามอยู่เลย8ถ้วย โอเค มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ใครสักคนหนึ่งถอยออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่ใจต้องการ ถ้าเป็นเขาที่ถอยไปเขาน่าจะรู้สึกว่าหนึ่งคืออาจจะมองว่าคุณไม่อยากให้อยู่ งั้นไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ถอยก็ได้ หรืออาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เติมเต็มอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะไปนะคะ แต่ไปแล้วก็เหมือนจะเจอทางใหม่ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ทางที่ต้องการอยู่ดี ก็ยังสนใจคุณอยู่ดีนะคะ มีความละล้าลัง แล้วก็ไม่มีใครแทนที่คุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีคนคุย น่าจะมีคนคุยแหละ แต่ว่าก็ไม่มีใครแทนคุณได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเลือกที่จะถอยออกไปจากเขา ผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณไปนะ แต่เขาแค่มองว่าไม่รู้จะรั้งคุณยังไงนะคะ ก็เลยได้แต่อยู่ในที่ของตัวเอง บางทีอาจจะด้วยเล็กๆน้อยๆก็ได้อะ แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ คือบางทีนะ ปัญหาเล็กๆในช่วงเวลาปกติอะมันอาจจะเป็นปัญหาที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ว่าถ้ามันเป็นในช่วงเวลาที่ไม่ปกติเหมือนเป็นจังหวะนรกอะค่ะที่มันเกิดขึ้นอะนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ระเบิดดังบึ้มได้เลย อาจจะเป็นช่วงที่ดาวความรักเดินถอยหลังก็ได้ ซึ่งตอนนี้ดาวเดินถอยหลังค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหวานจำไม่ผิดจะมีดาวเสาร์แน่ๆแหละที่เดินถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นอะใครที่มีดาวสำคัญเป็นดาวเสาร์ไม่ว่าจะเป็นดาวความรักดาวประจำตัวหรือว่า ดาวศุกร์หรือดาวจันทร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นดาวเสาร์ก็อาจจะได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน การที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังก็จะทำให้รู้สึกหน่วงนะคะ ปกติก็คือยากอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วเดินถอยหลังอีกยิ่งทำให้ยากลำบากเข้าไปใหญ่ ถ้าไปในเรื่องของความรักก็ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะคะ ปัญหาเก่าๆอาจจะย้อนวนกลับมาหรือการคุยกันก็ยากกว่าปกตินะคะ ก็เป็นไปได้ อาจจะต้องลองเช็คในพื้นดวงตัวเองดูแล้วกันเนาะ โอเคคำแนะนำหน่อยละกันค่ะ ให้กับคนที่จบไปแล้วธาตุดินพร้อมจบกันนะคะ มีแรงกดดันหรือเปล่าเอ่ย บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคิดเยอะนะคะ คิดเยอะแล้วก็คาดหวังเยอะ แล้วพอความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้น มันไต่ระดับไปไม่ถึงเลยทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเนาะ บางทีในเวลาที่เราคาดหวังกับความสัมพันธ์นะคะ เราก็ต้องดูในโลกของความเป็นจริงด้วยนะคะว่า มันเป็นตัวจริงของเราและเขาหรือเปล่า คือหวานเคยพูดหลายครั้งเวลาที่ดูพื้นดวงให้หาลัคนา ลัคนาการเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ เวลาเกิดที่แน่นอนด้วย ถ้าไม่แน่นอนก็เลิกใช้นะคะ ไม่ต้องใช้เวลาเกิดเลย ใส่อันโนไปเลยนะคะ แต่ถ้าทราบเวลาเกิดที่แน่นอนก็จะหาลัคนาได้ ลัคนาคือภาพภายนอกนะคะ คือหน้ากาก คือรูปร่างหน้าตา คือสิ่งที่เห็นตั้งแต่แรกเจอนะคะ นั่นคือลัคนาเนาะ ส่วนราศีนะคะ หรือว่าดาวอาทิตย์ก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวตนของเรา ตัวตนเราเป็นยังไง อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันสักพักหนึ่งเนาะถึงจะรู้ว่าตัวตนของเราเป็นยังไงนะคะ และอีกอันนึงก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์คือจิตใต้สำนึกลึกๆของเรา คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจนะคะ บางทีถ้าลึกเกินไปเราก็จะงงตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเราคิดอะไรอยู่ เราต้องการอะไรกันแน่ลึกๆในใจของเรา เหมือนอันนั้นก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องการอะไรนะคะ หรือถ้าเขาที่เข้ามาไม่ถึงจิตใต้สำนึกของเราเขาก็จะไม่เข้าใจเราเหมือนกัน เหมือนที่เราไม่เข้าใจเขานั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่มัน ถ้าเราไม่ได้เปิดใจอ่ะ เขาก็ไม่รู้ หรือเขาไม่ได้เปิดใจอ่ะ เราก็ไม่รู้ ดาวจันทร์คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่จะทำความรู้จักคนคนหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่แค่ภาพแรกที่เจอ อาจจะต้องรู้จักกันส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาเพื่อที่จะรู้จักอีกส่วนหนึ่ง แต่ไอ้ดาวจันทร์ที่หวานบอกน่ะ บางทีรู้จักกันเป็น10ปี ถ้าคนหนึ่งไม่เปิดอ่ะ ก็ไม่สามารถเข้าใจได้นะ คือหวานมีลูกดวงที่ค่อนข้างเยอะที่แบบ เป็นเพื่อนกันมาเป็น10ปี หรือคบกันมาเป็น10ปี แต่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง หรือเขาต้องการอะไร คืออ่านเขาไม่ออก เพราะว่า เวลาไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะสามารถรู้จักใครได้อย่างถ่องแท้ขนาดนั้น ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้เปิดออกมาทั้งหมด ถ้าเขามีแค่เปลือก ที่ทำความรู้จักกับเรา เราก็จะรู้จักแค่นั้น นึกออกไหม เหมือนอย่างแบบอย่างเราอย่างเงี้ย เราอาจจะอยากให้คนคนนึงเห็นเราแค่มุมนึง เราก็จะโชว์แค่มุมหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้น ที่เราอาจจะไม่ได้โชว์กับเขา เขาก็อาจจะรับรู้แค่นั้นก็ได้ อย่างบางคนที่เหมือนตอนแรกๆเหมือนใจมันฟูขึ้นมาแบบรักกันเหลือเกินฉ่ำมากๆ บางทีอาจจะ ติดอกติดใจกันจากลัคนาภาพภายนอกก็ได้ พอมาทำความรู้จักกันจริงๆ พอลัคนาอยู่ตรงนี้ ตัวตนอยู่ตรงนี้ เหมือนราศีอะค่ะ ลัคนานี้ราศีอยู่ตรงนี้มันตรงข้ามกันเลยอะ จากมุมแรกที่ชอบแบบเนี้ย แล้วพอรู้จักไปรู้จักมากลายเป็นแบบนี้ มันเหมือนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทำให้บางทีมีความสับสนเกิดขึ้นน่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ใครที่มีลัคนากับราศีอยู่ตรงข้ามกันต้องค่อยๆให้คนรักค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปแบบเบาๆช้าๆเนี่ยอย่าไปเปิดเผยตัวตนออกมาดังเปรี้ยง บางทีเขาอาจจะตกใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขารู้จักเราแบบนี้ แล้วพอเราคบกับเขาเราเป็นตัวเองเต็มที่ บางทีเขาตกใจนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปล่อยของเราออกมาดีกว่าเนาะ เวลาที่เราจะสานความสัมพันธ์กับใคร เหมือนที่เราค่อยๆเรียนรู้เขา เขาค่อยๆเรียนรู้เรา แล้วค่อยๆเปิดใจทีนิดทีหน่อยมันมองว่าก็น่าจะทำให้คนสองคนสามารถเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ดูด้วยว่าความสัมพันธ์ที่เรา โอบกอดเอาไว้อะมันเป็นของจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นบางทีความคาดหวังความปรารถนามันอาจจะมาจากจิตใต้สำนึกลึกๆของเรา ที่ในความเป็นจริงมันเหมือนเราอยากเอาเขาเข้ามาสวมไว้ในนั้น พอไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะชาวธาตุดินมังกรประสบกันและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย